สวัสดีค่ะ อาจารย์ผิง community นักพัฒนาดิสนะคะ วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือฟีเจอร์การเตรียมความพร้อมนั่นเองค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาฟีเจอร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ หลักของฟีเจอร์นะคะ ก็จะมี part ในการให้ตอบคำถามตอนเริ่มเข้าดิสนะคะ ก็คือเราจะสามารถที่จะกดตอบเราก็จะได้รับยศต่างๆตามที่กดตอบคำถามไปนะคะ ถัดมาค่ะคือคู่มือเซิร์ฟเวอร์นะคะ อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่สอนไปแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนก็จะมาสอนอีกทีหนึ่งให้เข้าใจชัดเจนทั่วกันนะคะ ก็คือจะมี ในส่วนของเริ่มต้นใช้งานก็คือจะเป็น quest ให้คนมาทำนะคะ สมมติว่ากดไปนะคะ ก็จะมี quest ตอบคำถามเกี่ยวกับการทำดิส ก็เขียนว่าส่งข้อความคือให้เราส่งข้อความถามเกี่ยวกับการทำดิสเข้าไปนะคะ อันอื่นก็จะมีนะคะ อย่างเช่นแหล่งข้อมูลก็คือให้เรากดเพื่อที่จะเข้าไปดูแหล่งข้อมูลต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องที่ถูกล็อกไว้ไม่ให้คนทั่วไปเห็นนะคะ หรือไม่ให้คนทั่วไปส่งข้อความนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำของฟีเจอร์เตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่ setting นะคะ นี่คือหน้า setting โดยเราเปิดผ่านเว็บไซต์ www.discord.com นะคะ เปิดผ่านเว็บ หรือว่าถ้าใครใช้เป็นระบบ PC ก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเข้ามาที่ชุมชนนะคะ โดยข้อสำคัญนะคะ คือต้องเปิดโหมดชุมชนก่อนนะคะ ถ้าไม่เปิดโหมดชุมชนเนี่ยนะคะ เราจะไม่เห็นฟีเจอร์การเตรียมความพร้อมนะคะ และทีนี้เราก็กดไปที่ฟีเจอร์การเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะทำการตั้งค่าช่องก่อนนะคะ ช่องเริ่มต้นก็คือหมายความว่าช่องที่สมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเห็นได้ทันที โดยต้องเป็นช่องที่ไม่ล็อกไว้นะคะ ก็คือ add everyone สามารถเห็นได้ในบทบาทนั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีอย่างน้อย 7 ช่องนะคะ เพิ่มเข้าไป 7 ช่อง แล้วก็ 5 ช่องในนั้นนะคะ ต้องเป็นช่องที่สามารถส่งข้อความได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ตั้งค่าไว้ ถัดมานะคะ คือ part ตอบคำถามนะคะ คือเราก็สามารถที่จะตั้งค่าคำถามก่อนเข้าร่วมและคำถามหลังเข้าร่วมได้นะคะ ถ้าคำถามหลังเข้าร่วมก็คืออาจจะเป็นให้บทบาทในภายหลัง เช่นคุณสนใจเรื่องแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ สนใจกิจกรรมประเภทไหนก็แล้วแต่เราจะตั้งค่าได้เลยนะคะ อันนี้พอตั้งค่าไว้แบบนี้นะคะ ตอนที่กด preview ตอนแรกก็คือเราจะเห็นคำถามเหล่านี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็คือให้เราตอบก่อนที่เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ค่ะ ถ้าเราไม่กดตอบนะคะ เราก็จะเข้าไปคุยในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆไม่ได้นะคะ ส่วนที่3ค่ะก็คือคู่มือเซิร์ฟเวอร์ อันนี้เคยสอนไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนก็จะมาสอนให้ชัดเจนกว่าเดิมนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็คือเขียนว่าสวัสดี แล้วเราก็ตามด้วย คำว่า username นะคะ คือให้แท็ก username นั้นๆ เพื่อที่จะต้อนรับสมาชิกเป็นการกล่าวถึงสมาชิกด้วยชื่อนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิก เราก็เลือกบุคคลที่จะให้ขึ้นได้นะคะ สมมติว่าเลือกเป็นอาจารย์ทายนะคะ นี่ค่ะ พอเวลาเราเข้าเซิร์ฟเวอร์มาก็จะเห็นเป็นอาจารย์ทายค่ะ แต่ที่นี้จะตั้งเป็นของอาจารย์ผิงเองแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีรายการสิ่งที่สมาชิกใหม่ต้องทำก็คือที่เปิดให้ดูไปเลยนะคะ ก็คือการ ตั้งค่าอย่างเช่น อันนี้พูดคุยในช่องแชทหลักแล้วก็เขียนนะคะสมาชิกใหม่ควรทำอะไรดี พูดคุยกันในช่องแชทหลัก ช่องแชทหลักของเราคืออันไหน เราก็เลือกเขาจะให้ทำที่ไหนสมมติว่าอันเนี้ย ให้ทำที่พูดคุยทั่วไปเราก็จิ้มพูดคุยทั่วไปขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกอีโมจิเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อเติมความสนุก แล้วก็งานนี้สำเร็จเมื่ออันแรกคือเยี่ยมชมช่องก็คือหมายความว่าสมาชิกกดเข้าไปดูช่อง แล้ว ถึงจะงานสำเร็จ หรือสมาชิกส่งข้อความในช่องก็คือ ถ้าสมาชิกส่งข้อความไปในช่องนั้นๆ ก็จะสำเร็จนั่นเองค่ะ ถัดมาก็คือเป็นหน้าแหล่งข้อมูลนะคะ ก็คือ เป็นเนื้อหาหรือข้อมูลหลักของเซิร์ฟเวอร์ที่เราลงเอาไว้เนาะ แล้วเราก็อยากให้คนมาดู ก็อย่างเช่น อันนี้เป็นช่องกด เราก็เลือกเป็นช่องกดแล้วก็ตั้งชื่อหน้าได้ แล้วก็แต่งเติมได้ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับฟีเจอร์การเตรียมความพร้อมนะคะ ก็มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามอาจารย์ผิงได้ที่ Discord Community นักพัฒนาดิสนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Community นักพัฒนาดิสด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อาจารย์ผิงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ